สวัสดีครับ ผมมิก้า ชูนศรีครับ เป็นนักเตะของ แบ็งค๊อก ยูไนเต็ด ผมเป็นลูกครึ่งไทยเวลส์ครับ เป็นคนใต้ครับ คนเกาะสมุย ผมสามารถพูดได้ สาม ภาษาครับ ก็คือเป็นภาษาใต้ เป็นภาษากลาง แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ ภาษาใต้ก็ผมเป็นคนใต้ คนเกาะมุย แล้วก็ขึ้นมาเยี่ยมบางกอกประมาณ ห้า ปีแล้ว แล้วก็ภาษาอังกฤษก็ I'm half Welsh so I can speak a bit of English also. ตอนนี้ที่สโมสรแบ็งค๊อก ยูไนเต็ดผมเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ครับ ก็สามารถเล่นตำแหน่งแบ็คขวากับกลางก็ได้ แต่ตอนนี้ก็เล่นเซนเตอร์อยู่ครับ ผมมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุ ยี่สิบ แต่ถ้าจริงๆผมโตมาที่ใต้อยู่แล้วครับ ก็ตอนแรกก็อยู่ที่ใต้ถึงประมาณ สิบ ขวบ ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับ แล้วก็กลับมาอยู่เมืองนอก สิบ ปี แล้วก็ตอนอายุ ยี่สิบ ก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งครับ วัฒนธรรมของทั้งเมืองนอกกับไทยก็แตกต่างกันเยอะ แต่ถือว่าผมเป็นโชคดีละกันที่ผมอยู่ใต้ตั้งแต่เด็กๆ ก็ถือว่าโชคดีที่ได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลเป็นเป็นกีฬาหรือว่างานอาชีพก็ถือว่าผมโชคดีแล้วกันครับแรงบันดาลใจในฟุตบอลก็ถือว่าเป็นสตีเวน เจอราร์ดครับ ก็คือผมเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก จากคนธรรมดาเป็นฟุตบอลอาชีพก็ถือว่าดีใจพี่ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าเราอาจจะมีโอกาสเล่นฟุตบอลอาชีพ เราแค่เล่นฟุตบอลให้สนุกกับเพื่อนๆ แล้วพอมีเวลาวันหนึ่งก็ถือว่าถือว่าทำได้ดี แล้วก็มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลอาชีพก็ถือว่าภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่เราทำสิ่งที่เรารักทุกวันครับ
เมื่อเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อไหรขอเตือนให้จงระวังไว้ ขอประกาศชัยชนะ
สโมสรต่างประเทศที่ผมเคยร่วมงานก็คือเป็น Cardiff City ครับ ผมอยู่มาตอนเด็กๆ ก็อยู่มาประมาณ สี่ห้า ปี ก็ถือว่าเป็นสโมสรแรกของผม ทำไมถึงผมเลือกมาเล่นที่ไทย ก็ตอนแรกอาจจะเป็นเพราะแบบโอกาสที่เรามีด้วย คือตอนนั้นผมอยู่เมืองนอกแบบโอกาสที่จะไปเล่นให้ทีมที่ที่ดีและกันคือคือน้อย แต่คือพอมีโอกาสที่มาเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมแล้วกัน และผมก็อยากอยู่จนจนเลิกที่นี่แหละครับการฝึกซ้อมในลีกของบ้านเรากับเมืองนอกก็ถือว่าแตกต่างกันมากครับ คนไทยหรือว่าต่างชาติพอเข้ามาอยู่ที่เมืองไทยอ่ะคงจะจะปรับตัวได้ยากตอนแรกๆ เพราะเรื่องเรื่องอากาศ เรื่องเวลาการฝึกซ้อม เรื่องอาหารการกิน เรื่องแบบทุกอย่าง เมืองนอกก็จะซ้อมสิบโมง ถ้าเมืองไทยสิบโมงก็คงไม่ไหว ก็เลยแบบว่าต้องซ้อมเย็น ก็คือต้องปรับตัวเรื่องอย่างนี้ก็เรื่องการกินตรงเวลา เวลาเช้า เวลาเย็น คือมันก็แตกต่างกันเยอะมากเลยครับผมทำอะไรดูแลตัวเองเพื่อหุ่นขนาดนี้นะพี่ผมว่าฟุตบอลอาชีพมันก็ต้องมีการดูแลตัวเองอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นงานหลักของเรา คือยังไงก็ต้องไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือการฝึกซ้อมเพิ่มเติมหรือเล่นเวทหรือดูแลตัวเอง ถึงเด็กๆที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างพวกผมหรือพวกพี่ๆเขามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำคือไม่ว่าจะเป็นมีวินัยหรือหรือมีการกระหาย ที่จะต้องต้องทำให้ถึงแบบเป้าหมายที่เราตั้งไว้คือเราอาจจะมีการผิดหวังบ้างแต่ผมคิดว่า ถ้ามีผิดหวังเมื่อไหร่ก็คืออย่าอย่าท้อแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ท้อผมคิดว่าเราจะไปถึงได้ก็ผมจะฝากแฟนบอลหรือว่าแฟนทั่วไปก็จะติดตามผมได้ใน ไอ จี ก็จะเป็นชูนนท์สี่สิบหก หรือว่าทาง Facebook ของผมก็คือมิก้า ชูนวลศรี หรือก็ทางสโมทางสโมสรก็ได้ครับทาง ไอ จี ของสโมสรก็คือ บี ยู เอฟ ซี underscore official ครับก็อยากจะให้แฟนบอลทุกคนมามาช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหลายคนก็คือในทีมก็มีคนตายมา ก็อยากให้เข้ามาแลกันมากๆครับแล้วก็เป็นเป็นนักเตะสิบสองให้พวกผมแล้วกัน